สวัสดีนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับวันนี้เอาพระหล่อโบราณเนื้อทองเหลืองนะครับหลวงปู่หินวัดหนองสนมจังหวัดระยองนะครับ เอาความเก่าของพระอายุ หกสิบ ปีนะครับหล่อสร้างมา หกสิบ ปีนะครับค่าธรรมชาตินะครับ ทองเหลืองเก่านะครับ นะครับเป็นพระรุ่นสองของหลวงปู่หินนะครับ นะฮะธรรมชาติเดิมๆของพระนะครับ มีกิ่งนะครับอุดกิ่งนะครับ เอามาเทียบ กับพิมพ์ของหลวงพ่อเงินนะครับทองเหลืองเหมือนกันนะครับ นะฮะ ความเก่าแตกต่างกันนะครับ คาบเบ้าก็แตกต่างกันก็คือหลวงปู่หินนะฮะตรงฐานเห็นไหมครับว่า ดินที่เขาเข้ารูปพระเป็นดินแดงนะฮะแต่ดินนวลเป็นสีขาวในหลวงพ่อเงินนะครับสังเกตดูนะครับ ซึ่งความแตกต่างกัน ความเก่าของทองเหลืองก็แตกต่างกันนะฮะ สังเกตนะครับ พระองค์นี้หกสิบปี นะครับ พระองค์นี้นะฮะร้อยกว่าปี นะครับ แตกต่างกันยังไงทำไมองค์นี้ทำไม ใส ใสแล้วก็เงากว่าไม่เงากว่านะครับสังเกตนะครับ ไม่เงากว่า เพียงแต่พระโดนล้าง กับพระเดิมๆนะครับ ธรรมชาติของพระหล่อโบราณนะครับเอามาพูดคุยกับพี่ๆนะครับ นะฮะหลวงปู่หินผมก็เพิ่งได้เห็นเป็นองค์แรกนะครับเห็นแล้วก็ดูธรรมชาติของพระก็ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับว่าเนื้อทองเหลืองเก่า นะครับกับพระหล่อโบราณคาบเบ้าต่างๆเป็นยังไงธรรมชาติของพระ หล่อโบราณเป็นยังไง นะครับ ความคมชัด ก็สู้หลวงปู่ไม่ได้หลวงปู่เงินนะครับ อันนี้องค์นี้เขาหล่อมานะฮะ เป็นพิมพ์นิยม นะครับดูเหลี่ยมหูดูหน้าตานะครับหลวงปู่หินเป็นน่าจะเป็นฝีมือชาวบ้านนะครับ นะครับฝีมือชาวบ้านหรือช่างชาวบ้านนะครับ แต่เขาทำออกมาสวยนะครับนะฮะ ตะไบเก็บเพียงเล็กน้อยนะครับตรงข้อมือนะครับ นะครับ เนื้อสวยดีนะครับก็พี่ๆที่ชอบพระหล่อโบราณ นะฮะเนื้อทองเหลืองสังเกตธรรมชาติของพระไว้นะครับ นะฮะความเงาของพระ ความเงาของ พระที่หล่อออกมานะครับเก่าใหม่เป็นยังไง นะครับ เปรียบเทียบให้ดูนะครับคราบเบ้าต่างกันยุคนี้ดินแดงแล้ว ยุคนี้ฮะดินนวลๆใสๆเป็นเม็ดละเอียดนะฮะเหมือนแป้งเลยนะครับดิน ดินที่เขาพอกจะหุ้มเข้าเข้าเอ่อเทพระนะครับเป็นดินเบ้านะครับ นะครับ ก็ลองพิจารณานะครับพระ เนื้อทองเหลืองอายุ หกสิบปีเป็นยังไงนะครับ นะครับเปรียบเทียบความเก่า ให้ดูเปรียบเทียบดินเบ้าให้ดู นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็ลองพิจารณานะครับแยกความเก่า แยกดินเบ้านะฮะแต่ละยุคแต่ละสมัย นะครับว่า เป็นยังไง ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ